สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลด
เดี๋ยวนะ คือไม่ได้เข้ากับเพลงเลย
หืดจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาด
เพลงเบาเหรอคะ
เลือดฝาดจะกลับมา
แป๊บนึงเปิดเสียงก่อน
หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี
จะบอกว่าได้เท่านี้แหละ เปิดลำโพงเอาค่ะ เปิดลำโพงเอานะว่าเพลงเบาอะ
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบก
ได้
ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้า
อันนี้ค่ะการบริหารหน้าอกนะคะให้มันกระชับนะคะ
จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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 
เต็มเต็ม
บิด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 
รำคาญได้ยังไง
ลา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  ลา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 
พอละเหนื่อย เหนื่อย เหงื่อออก
ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูง
ได้เท่านี้แหละ เหงื่อออก